เพื่อนๆก็กลับมาพบกับฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาอยู่ในซีรีส์ใหม่ที่พวกเราจะเริ่มสร้างขึ้นมานั่นคือ Top five Favorite ต่างๆนะคะ วันนี้ก็จะเป็น Top five Favorite Eye Palette ของฝนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะมีตามนี้เลย ถ้าเพื่อนๆอยากรู้แล้วก็ทำไมแต่ละอันถึงเป็น Top five Favorite ของฝนแล้วก็ก็เดี๋ยวตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะอ่ะค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ที่ตัวแรกเลยก็คือ Naked Basics ของ Urban Decay อันนี้เป็น Naked หนึ่ง นะคะ ตอนนี้เขาออก Naked สอง มาแล้ว แต่ว่าฝนซื้อตัวนี้ตั้งนานละเป็นแบบพาเลตแรกๆเลยที่ฝนมีค่ะเพื่อนๆ คือแบบสีที่ให้มาครบถ้วนดีงาม สองสีนี้ฝนใช้เขียนคิ้วด้วย ก็เหมือนเป็น two in one เลย แล้วก็กระจกที่ให้มาก็ใหญ่มาก packaging แบบหนาแน่น เหมาะมากสำหรับเอาไป travel ไปเที่ยวอะไรเงี้ย คือดีงาม ชอบชอบ แล้วอันนี้นะคะเป็นอีกอันนึงของ elf ที่เหมือนเป็นแบบพี่น้องกัน เป็นอันเนี้ยเหมือนตัว elf เนี้ยมันก็ชื่อ Naked เหมือนกันจ้า มันเป็น Prism Eyeshadow นะคะ เพราะว่าอันอันเนี้ยจะเป็นเหมือนเวอร์ชั่นของ Naked Basics ที่เป็น Shimmer เดี๋ยวฝนจะเปิดเทียบให้ดูรอแป๊บเห็นไหมว่ามันแบบคล้ายกันมาก คือแบบสีนี้ก็ match กันอันนี้ อันนี้ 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 อย่างเงี้ย match กันไปเรื่อยๆ แล้วคือแบบสมมุติว่าถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นแล้วอยากจะแบบโอเคหา palette ที่แบบว่าใช้ได้สามารถหลายลุคอะไรเงี้ย ก็ลองซื้อสอง palette นี้มาเล่นดูนะ คือว่ามันดีจริงๆ คือของ Urban Decay เนื้อเขาดีอยู่แล้ว มันเกลี่ยง่ายมาก แล้วก็ใช้ง่าย คือสมมุติว่าถ้าเราซื้อ palette ถูกๆมาใช้ใช่ปะบางทีเนื้อสี pigment อะไรเงี้ย มันจะแบบเกลี่ยยากอะเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นฝนก็เลยขอแนะนำว่าถ้าสมมุติเป็น eyeshadow ฝนอยากให้ลงทุนสักนิดนึง ซึ่งมันจะแบบทำให้ชีวิตเราดีมาก มันจะ blend ได้ง่ายมากจริงๆค่ะ แล้วของ elf เนี่ยมันเป็นแบบอะไรที่ฝนฝนแบบชอบมากในแง่ที่เป็น shimmer แล้วมันแน่นมาก สมมุติว่า swatch ลงไป pigment มันโอเคดีเลย แล้วก็ราคาไม่แพงมากค่ะ ตัวนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อไม่นานมานี้เท่านั้นเองนะคะของ elf อะแต่ว่าฝนก็ยกให้เป็นแบบว่าหนึ่งในห้าในดวงใจแล้ว ก็เชื่อว่านะคะว่าว่าแบรนด์ elf เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วว่ามันเป็นแบรนด์ที่แบบโอเค ราคาไม่สูงมากแต่คุณภาพยังแบบดีอยู่อะไรเงี้ย ก็ลองไปหาซื้อกันมาดูนะคะสองพาเลตนี้เป็นเหมือนพี่น้องกันว่าอันนึง matte อันนึง shimmer จ้า ต่อไปเลยค่ะ นี่ก็นะคะเป็นของ Too Faced Sweet Peach Palette ที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอย่างแน่นอน อันนี้เป็นพาเลตที่แบบ packaging น่ารักมากดูดิ มันแบบว่าพีชอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบมีกลิ่นหอมด้วย คือเนื่องแบรนด์ Too Faced เขามีเอกลักษณ์อยู่แล้วว่าแบบเขาจะชอบใส่กลิ่นหอมๆลงไปค่ะ ก็คือเขาเคยมีช็อกโกแลต palette แล้วก็อันนี้ก็มี Sweet Peach Palette นะคะ สิ่งที่ฝนชอบในแบรนด์นี้เลย เอ้ย ในพาเลตนี้เลยนะคะ คือสีที่เขาเลือกกันมามันแบบโอเค มีสีที่แบบไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็อีกทั้งยังมีสีที่มันโดดออกมาทำให้เราแบบเออไม่เบื่อในการแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พาเลต เขาแบบน่ารักมากด้วยอะคือแบบชอบ คือใช้ คือเรารู้สึกดีที่เราได้ใช้พาเลตเนี้ย มันเป็นแบบฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งดีเหมาะกับแบบผู้หญิงผู้หญิงอย่างเราค่ะ ก็โอเคดี แล้วก็เนื้อเนื้อมันก็โอเคนะ ทั้งนะคะเนื้อของเจ้า Sweet Peach Palette เนี่ยดีมาก เพราะว่ามันไม่ค่อยมี fallout เวลาแบบ glitter เวลาเราทาตาอะไรเงี้ย มันจะไม่ค่อยหล่นลงมาที่ใต้ตาอะไรเงี้ย ซึ่งคือดีงามมาก แล้วก็blend ง่ายง่ายมาก แล้วก็เกลี่ยง่าย เกลี่ยง่ายด้วยเหมือนกันค่ะ ก็ลองไปหาซื้อกันมาดูอันนี้ก็ดีหอมดี อีกพาเลตหนึ่งนะคะที่ฝนชอบมากเลยก็คือนี่เลยค่ะ Urban Decay Naked Smoky นะคะ หลายๆ คนอาจจะเคยคิดว่าเฮ้ยคำว่า smoky เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบ มันจะต้องดำ มันจะต้องงานกลางคืน มันต้องอะไรเงี้ย มันไม่จริง คือฝนรู้สึกว่าพาเลตเนี้ยเขาเลือกสีมาได้โอเคมาก ในแง่ที่แบบมันสามารถแต่งได้เป็นแบบลุคตอนกลางวันก็ได้เลือกสีสามสีนี้สามสีนี้ แล้วก็เอามาแต่งด้วยกันก็ได้อย่างเงี้ย เห็นไหมมันก็แบบโอเคอยู่ สามารถแต่ง day look ก็ได้ แล้ว night look เราอยากจะเปรี้ยวบ้าง มันก็ทำได้ค่ะ แล้วอีกสักอีกทั้งนะคะ พาเลตนี้เป็นพาเลตที่แบบเป็น cool tone ที่แบบเออสวยอะไม่ใช่แบบ cool tone แบบไก่กาละเล่นึกออกไหมแก คือดีงาม แล้วก็แพ็กเกจก็ดูดีมาก แบบ sleek อะดูแบบเรียบหรูดูไฮโซอะนึกออกไหมเออ อีกทั้ง ที่ชอบมากเลยนะคะ ก็คือมันจะมีแปรงมาให้ตรงนี้ คือแปรงตัวนี้ฝนเอาไปใช้แล้ว แล้วฝนก็ลืมเอามาใส่คืนมัน แต่คือมันดีมาก คือแบบเฮ้ยแปรงดีจริง ๆ แปรงที่ให้มาปกติแปรงที่ให้มากับพาเลตอะมันจะแบบโอ้อะไรก็ไม่รู้โยนทิ้งไปเถอะอะนึกออกไหมมันจะแบบฟองน้ำอะโอ้โหอันนั้นอะคือแบบไม่ดีเลยฝนไม่ชอบเลย แต่ว่าแปรงที่ Urban Decay เขาให้มาเนี่ยคือแบบดีงามมากฝนก็เลยชอบพาเลตนี้ด้วยเหมือนกันค่ะเป็น Top 5 ในดวงใจของฝนเลยอ่ะสุดท้ายที่จะพูดถึงเลยนะคะคือ Anastasia Modern Renaissance ค่ะ มาในแบบว่าแพ็กเกจหรูหรากำมะหยี่ชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ย ก็จะเป็นสีแบบนี้ฝนชอบสีที่เขาเลือกมาให้คือมันเป็นสีที่แบบแปลกใหม่ดี ตอนที่อันนี้ออกมาเหมือนแบบแบรนด์อื่นยังไม่เคยมีใครทำสีอารมณ์นี้เลย ก็ถือว่าโอเคดีค่ะ แล้วฝนแบบปลาบปลื้มในแบบแบรนด์ Anastasia มากคือแบบเขามีpigment ที่แบบชัดแจ๋วเลยคือแบบเอาแปรงแตะไปอย่างเงี้ย แล้วก็มาแตะที่ตานะ มันก็แบบผุบออกมาละเป็นสีนี้เลยอะไรเงี้ย วันนี้ก็แต่งมานะคะใช้ palette Modern Renaissance นั่นเองค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ต้องยอมรับนะคะว่าการที่เรามันมี pigment pigment แน่นมากเนี่ย มันจะมี fallout มันจะมีเศษผงที่แบบว่าพอเอาแปรงลงไปแล้วมันก็จะแบบเป็นผงออกมาอะไรเงี้ยทาแล้วก็ต้องคอยมาเช็ดออกนะคะ คือแนะนำว่าถ้าสมมติถ้าใช้พาเลตนี้ หรือพาเลตไหนก็ตามของ Anastasia ก็คือควรจะแต่งตาก่อนแล้วก็ค่อยเช็ดออก แล้วก็ค่อยทาแบบรองพงรองพื้นอะไรอย่างงี้นะคะ น่าจะแบบดีกว่าค่ะ ก็พาเลตนี้มันจะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่นะ คือคือจะบอกไว้เลย เพราะว่ามันแบบเนื่องจากสีมันชัดมากการ blend มันต้องใช้เวลานานมากกว่ามันจะแบบ blend เข้าด้วยกันแบบว่าให้มันดูแบบดีดูสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้สึกว่าโอเคฉันชอบอันนี้นะก็แนะนำนะ เพราะว่ามันก็เป็นอีกอันนึงที่ฝนชอบเหมือนกันค่ะอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ Top ไฟว์ Series ที่พวกเราเพิ่งเริ่มขึ้นมา ก็ถ้าเพื่อนๆชอบซีรีส์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ว่าอยากให้เราทำอะไรต่อไปในซีรีส์นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทักทายพวกเรากันได้ทั้งทาง Facebook และ INSTAGRAM เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้เลย และสุดท้ายนี้อย่าลืมกด subscribe ให้ channel ของพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย